และนี่คือร้านอาหารที่บอกเลยบ้านๆเลยครับทุกคน แต่ขอเตือนใครที่เลื่อนผ่านเนี่ยบอกเลยว่าเสียใจแน่นอน เพราะว่าร้านนี้นะครับเป็นหนึ่งในร้านลับในซอยลาดพร้าว ดินแดนแห่งความรถติด แต่มีของอร่อยซ่อนอยู่เต็มเลย ร้านนี้นะครับเป็นร้านที่ผมแบบมากินประจำเลยนะ คิดไม่ออกบอกครัวกลิ่นกะทะ มันจะเป็นร้านอาหารตามสั่งแบบบ้านๆเลยนะ แต่บอกเลยว่าอร่อยทุกจานจริงๆ อย่างเมนูเนี้ยจะชื่อว่าโซเมียน โซเมียนนะครับไม่ใช่โซเวียต คือเป็นเมนูแบบออกจีนๆหากินค่อนข้างยาก และคือตอนที่เขาทำนะครับบอกเลยว่าจมูกบานเลย กลิ่นที่เขาคั่วกระทะนี่คือทะลุ เขาบอกว่าร้านนี้ถ้าไม่ได้กลิ่นคั่วกระทะก็คือสามารถคืนจานจานนั้นได้เลยนะ ส่วนจานนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบหมี่ซั่วผัดกับตัวซอสผมบอกเลยว่าอร่อย ทันใดที่จานนี้มาเปลี่ยนจากการจ้องตาเป็นจ้องมองตัวสุกี้ตัวนี้นี่อีกหนึ่งทีเด็ดของร้านนี้ครับคือสุกี้ผัดแห้งตัวนี้กลิ่นคั่วกระทะนี่คือแบบชัดเลยครับจานนี้เป็นคู่แข่งกับสุกี้สิริได้เลยนะ เป็นไงล่ะไม่บอกชื่อเต็มด้วย จานนี้เป็นจานเดียวที่น้องผมกินหมดครับทุกคน แล้วคือเมนูกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาเป็นเมนูขวัญใจชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน เขารู้กันทั้งตำบลว่าร้านนี้ทำอร่อยครับ นอกจากการผัดตัวน้ำปลาที่หอมอยู่แล้วเนี่ย การที่มันมีกลิ่นกระทะเข้ามาเนี่ยมันทำให้แบบรสชาติมันดีขึ้นนะทุกคน และในที่สุดนะครับการรอคอยของผมก็มีความหมาย เมนูนี้เป็นเมนูที่ผมสั่งบ่อยที่สุดของร้านนี้ จะเป็นตัวกะเพราคลุกที่ top มาด้วยตัวเนื้อเหมือนจะธรรมดา แต่ต้องบอกว่าเมนูผัดของร้านนี้นี่คือแบบโหบอกเลยโปรกว่าที่อื่นจริงๆ ถ้าทุกคนลองสังเกตตัวข้าว มันจะเป็นตัวเม็ดที่แบบเรียงสวยเลยนะ คือไม่ได้นิ่มเกินหรือแข็งเกิน และบอกเลยจานนี้คือรสชาติจัดจ้านมาก อีกจานนะครับที่แนะนำจากใจภีมจริงๆเลย มันจะเป็นตัวข้าวผัดปลาทอดพริกเกลือ ต้องบอกพริกเกลือร้านนี้นี่คืออร่อยเลยครับ คือตัวปลาทอดเนี่ยคือ deep fry มาอย่างดี ผัดกับตัวพริกเกลือแบบเค็มๆนิดๆ spicy นิดๆ และอย่างที่บอกข้าวผัดของเขานี่มีกลิ่นกระทะแบบชัดเจน ก็ไปลองกินกันนะครับ ร้านชื่อว่าครัวกลิ่นกะทะ ช่วยหาคำว่าไม่อร่อยในร้านนี้ที ส่วนภีมไปกินต่อไม่รอแล้วจ้า